แล้วแต่จะทำอะไรอย่างก่อน พอห้องน้ำมาเสร็จไปกาด ไปอย่างกาดไปซื้อกับข้าวไปซื้อของกิน ชงกาแฟโอวัลตินอย่างก็แล้วแต่มานั่งกินกินเสร็จเรียบร้อยก่อนจะมานี่เจ็บท้องละเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกมาทำงาน พอทำงานปุ๊บถึงเวลาเที่ยง เลิกกินข้าวพอกินข้าวเสร็จแล้วเจ็บท้องของเรา เจ็บท้องเข้าอย่างเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำออกมาทำงานต่อ สามโมงสี่โมงเลิกงานแวะกาด แวะอย่างกาดซื้อของกิน ซื้อกินไปเสร็จผัวกินเมียกินไปถึงบ้านผัวกินเมียกินจบเรียบร้อยเจ็บท้องเข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกพอโทรทัศน์ พอพอโทรทัศน์แล้วเครียด บางคน โดยเฉพาะโยมแม่ยิงเขาเนี่ยเครียด นั่งดูโทรทัศน์ เปิ้ลย่าให้กันในโทรทัศน์ตัวอยู่ตรงนอกโคตร โคตรไม่ไหวโคตรรู้ตัวแสดง ไปโคตรมันอย่างมันง่าว บางคนให้นะโยมเชื่อก่อนดูดูได้สงสารมันนะ ทำไมอ่ะมันโง่ แล้วตัวหลวงกลับไปด่ามัน แล้วใครจะเป็นความดันเนาะอาจารย์ลองเตือน ระหว่างคนแสดงกับคนนั่งพอใครเป็นความดันเนาะ ฮะ หมู่เฮาเนี่ยจะเป็นความดันของมันนี่เลิกพูดมันแจกสตางค์กันละ บางคนยังไม่จบนะต้องไปอู้กันการว่าเมื่อคืนได้ดูไหม อย่างต้องพาที่บอกแล้วเนาะ บ้านไหนก็ติดตั้ง รอพอไผ่ติดข้อหรือหูตัวนะ เครียดนี่คือผู้หญิง เพราะใจเขาคืออย่างมวย เวลาดูละครดูดูมวยนี่อยู่ตรงนอกนี่ ลุ้น เปิ้นตีกันในโทรทัศน์ตัวอยู่ตรงนอกกาดตัว ก็เออเอาเอา ไม่ทำถ่ายทอดสดหรือนี้กันนายบอก มนุษย์คนเรามีอย่าง เครียดไปทำไม เราเครียดก็ยังว่านะหนึ่งเจ็บหัวสองความดันสามหัวใจสี่กระเพาะห้าเบาหวานหกไปเหี่ยว เครียดทำไมทำไมไม่สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม มาแล้วหาย คนเรามันแบ่งชั้นวรรณะกันนักเกินทันถึงวันเนี่ยอย่างว่านะแม้แต่ในเครื่องบินนะ คนรวยๆนั่งบนเว้ย อันทันมาหน่อยก็มาให้แบบนี้ อันตุกอย่างเขานี่อีบกันอยู่หลัง ถ้าเครื่องบินตกตายหมด บ่ต้องหวัง อันนอนน่าจะไปก่อน เพราะมันหัวลงลูกเครื่องบินเขาอยู่ตรงก้นเขาตายไม่รู้ อันตุลุงบินมาก็จะทั่วหมดแล้วตุลุงกว่าตายก็ตายตายมูมีเพื่อนนะ ไม่ตายคนเดียวถ้าตายคนเดียวลำพังเนาะตายมูดีกว่ามัน เจ้าเนี่ย ถึงเวลามาเพราะฉะนั้นหมู่เฮาหมู่ต้านทั้งหลายเขาพี่เข้ามาทำกรรมเพราะฉะนั้นก็บอกว่ามันในชาติศาสนาของเรากษัตริย์เหล่านี้มันไม่อย่างเราพี่นะ ทุกชีวิตของหมู่เฮาต้องหวังอย่างแล้วท่านนับถือศาสนาอะไรก็ได้อย่างว่านั่นนะท่านทำของท่านไปเถอะ แล้วมนุษย์ของเราจะมีความสุข ถ้าเราถือถ้าเราถ้าเราถือคนละศาสนามันต้องอู้เรื่องศาสนา โดยการไม่ผิดของกัน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เอ่อ ถ้าเราถือการเมืองคนละขั้วจะไปอู้เรื่องการเมืองมันจะผิดหัวกัน ข้อที่สามจะไปฮื้อกันยืมเงินหมู่เดียวกัน มันจ้างบ่ซ้าย อันตอนยืมนี่หมอก ขอยืมสัก สองสามร้อยอ่ะ พอดีเงินบัตรตังเดี๋ยวเงินออกเดี๋ยวให้ เปิ้นฮือยืมแต่หน้านิ้วคิ้วขมวดตอนจะซ้ายนี่นะอย่าเพิ่งเอาเลยนะเธอเงินเยอะอยู่ได้บอกได้ หมู่เฮาจะผิดหัวกันก็ย้อนเรื่องไปอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องนี้เขาอู้ออกไปปั๊บมันเป็นอดีตทันทีนะท่าน แล้วเสน่ห์มันเลยอยู่ที่ปากเสน่ห์มันเลยอยู่ที่ปากมันเรานับถือศาสนาไหนก็ได้แต่คือท่านไปวิเคราะห์คนเดียวว่า ท่านท่านอาจจะบอกว่าทุกศาสนาสอนกันเป็นคนดี แต่มันดีคนละแบบท่านลองไปวิเคราะห์เอาคนเดียวไม่ต้องถามตุ๊ลุง ท่านฝากให้หูหลังไมค์ หมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายลองคิดพิจารณาให้ดีเถอะเขาทะเลาะกันไปไม่ได้อย่างขึ้นอย่างเนี่ยตุ๊ลุงถึงบอกว่าใครฮักกันแปลงกันไม่ได้ มันมีอย่างสักอย่างหรอกมันก็รวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราตายรวมกันวุ่นวายแยกไปตายคนเดียว แบ่งพวกเสียความรักแบ่งพรรคเสียความสามัคคีถ้าแบ่งพวกแบ่งพรรคเสียทั้งความรักและความสามัคคี ท่านฮักกันเถอะท่าน เพื่ออภัยซึ่งกันและกันเนี่ย บ่ต้องกลัวเนี่ยบ่หูนะก็แล้วแต่โยมนะ บ่ต้องกลัวกลัวเสียวงตระกูลเสียชื่อเสียเสียงตายไปก็บ่ได้อย่างสักอย่าง ท่านจะรวยมากใด ท่านจะมีมากใดมีเงินทองกองล้นพ้นภูเขาจะซื้อเอาชีวิตไว้ก็ไร้ผลอันความตายหมายไว้ทั่วทุกคนติดสินบนเท่าไหร่มันก็ไม่คืน มีเงินมากใดมีเงินมากใดก็จ้างแล้ว เปิ้ลมีเงินเป็นสาวล้านบนตัวมันเป็นไงบัดเดียวบัดสบายมันเป็นไงอ่ะอยู่ห้องยาห้องพิเศษ เปิ้ลจ้างหมอตัว มันจะพิเศษมากใดถ้ามันอย่างเงี้ยเนี่ย ยูรถเก่งคือลองลองอย่าง อ๋อโอ้ยหายว่ะ โอ้ยมีเงินเป็นชาวล้านเออหมื่นล้านก็จ้างแล้วถ้ามันอย่างเงี้ย แล้วครูบาอาจารย์เคยเห็นบ่ ใครเคยเห็นผีบ้าเมื่อย ผีบ้าที่มันเตียวไปเลยนะ เคยไปวัดความดันบ่ มันเคยล้างมือก่อนช้อนกลางล้างมืออาหาร ขอเถอะ รักษาสุขภาพ มองคนในแง่ดีชีวิตมีความสุข ตุ๊ลุงอยู่ไปเที่ยวมาสิบหกปีแล้วนะ ป่าช้าเมืองพาหลังการอบต มีศรัทธาแม้แต่คนเดียวอยู่แบบง่ายกินง่ายเลี้ยงง่ายแต่เจ้าเจ้ามากง่ายอยู่ไป เผยแพร่ศาสนาไป ทำงานทุกวันเพื่อสังคม แต่ว่าเขาปิ๊กมาถึงแต่ว่าเขาออกวัดเก้าโมงเนาะเก้าโมง สองคนอาจารย์ ไป หลานกับลุงไป ปิกมาถึงทุ่มแล้วเนาะ เปลี่ยนคนขับคือหมอนี่พัก แหมคนมา ตุ๊ลุงไปได้พักอย่างน้ำยำนาไปต่อคุณแม่หอพระ ก็ยังว่านะสลืมสลือ ไม่ได้พักเลย หลงแม่หอพระ ก็ทั้งทั้งที่มีหิมนี่มาได้นะ ล้ำไปไปถึงเมืองเปล่าผมบอกว่าโอ้ไปใจแล้วเฮ้ย มนุษย์คนเรามันมีทุกอย่างมนุษย์ ประสบการณ์ชีวิตนี่สำคัญนะอันคนเราเวลาเราอยู่ด้วยกันต้องวางยาง เราอยู่ด้วยกันเนาะจับมือถือแขน โป้งชี้กลางนางและก้อยนิ้วน้อยๆทั้งห้ามาประสานกราบไหว้คุณผู้มีอุปการ พร้อมสมานใจสมัครรักชาติไทยโป้งนำหน้าต่อมาก็นิ้วชี้ กลางคงที่ยึดมั่นไม่หวั่นไหว นางชวนก้อยตามติดเป็นนิจไปจงจำไว้เราต้องรักและสามัคคี เฮาบอกว่าหมู่เฮาหมู่ตันอะไรเฮาฮักชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และประเพณีอันดีงามและถึงวันเราทำตามก็ มันมีภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกกันแต่ขอให้มันได้เหี่ยพ่องเหี่ยแควนกัน บางคนมันเหมือนได้อะมันเปิ้นบอกว่า ให้โลกสดสวยงดงามด้วยความรัก ให้ทุกคนสูงศักดิ์ผ่องพิสุทธิ์ดุจฟ้าใส ให้ทุกคน อย่างวะ ให้คนลืมไปมันเอาขึ้นมา แต่บรรยายบางทีมันก็จะลืมไปเนาะอาจารย์เนาะบางทีเขาก็มีแต่ประเมินก็จะมันเขาก็มีคลิปออกเลยแต่ส่วนมากทุกคนบอกแค่ใจนะถ้าใจก็ใจไปเลย อ่านคนเดียวเถอะเฮ้ย มันเสียงมันเลย เพราะว่าให้อภัยต่อผู้รู้อภัยให้น้ำใจแก่ผู้รู้คุณคน ท่านหูบุญคุณของคนแต่ท่านมามีกตเวที หูอย่าทดแทนบุญคุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ชาติศาสนามหากษัตริย์และกตเวทีไหนการกตเวทีคืออย่างคือการกระทำที่ตอบแทน ไปไหว้ครูคือการกตเวที หูบุญคุณครูมันสอนมาหูบ่ได้แต่เล่าขวัญ ตอนนั้นเป็นนักเรียน รำคาญบ่ครูเนี่ย จังจังนั่นนั่นสักนะ ถ้าได้ดีก็ย้อนครูนะ มันหูบุญคุณแต่มันมีกตเวทีคือจะไปสักเก้าดำหัวไปดำหัวประกันไปดำอย่างแบบก็รอดมาข้ามมาก่อนอ๋อมีมีกตเวที อันหมู่เฮาหมู่ท่านอะไรตัวลงลงบอกว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันเราจะไปแตกแยกกันถ้าแตกแยกกันวันใดประเทศไทยเราอยู่ได้แล้วนะ ประเทศไทยอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นตุ๊ลุงก็เลยมีคลิปอันหนึ่งลองเอามาพอบอกว่าท่านเคยหันก่อนเนาะลองเอามาพอ นะอันนี้ตุ๊ลุงอันอย่างตุ๊ลุงมาหันเลย อันอย่างพอว่าอย่างตุ๊ลุง อ๋อ อันอย่างเหรอ อ่านเอาคนเดียวด้วยกันเอออาจารย์อ่านเอาคนเดียว เออแม่นนะพุทธบรรยายนั่งด้วยกันเนาะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจริงๆแล้วตุ๊ลุงบอกขยะยีไหนตุ๊ลุงค่อยเปลี่ยนบรรยากาศโยม เมื่อใดก็มานั่งน้องแนะนำแนะนำแนะนำแล้วก็นะโมตัสสะนะใจนี่ค่อยบรรยายแล้วบรรยายนี่มันจะม่วนกว่าอย่างอี้ อย่างอี้นี่มันอู้ยากอะนั่งธรรมะอะมีกรรมะอะ เนาะ ลองดูอันนี้เนาะแล้วก็เอาไปคิดพิจารณา เดี๋ยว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 สต็อปไว้แป๊บหนึ่ง มันมีกำกำหนึ่งให้ชาติไทยท้องร้องผองยังต้องอยู่แม้ศัตรูมาก้ำกายไม่นายหนีเราทุกคนควรยืนหยัดบนปัตตภีว่าตรงนี้คือแผ่นดินถิ่นของไทยเรามีศาสตร์สะอาดเอี่ยมสูงเทียมเมฆเป็นอุดเอกช่วยดับทุกข์ให้สุขใสทั่วแผ่นดินเป็นพี่น้องของชาวไทยสร้างโลกให้ดีทนรักสามัคคีเรามีพระมหากษัตริย์ขัตติยามหาราชเป็นจอมปราชญ์ช่วยดับทุกข์ด้วยสุขีทรงทศพิธราชธรรมน้อมนำดีทั่วธานีได้ร่มเย็นเป็นนิรันดร์พระหมู่เฮาหมู่ตั้นทั้งหลายก็เลยเอาภาพนี้มาฮื้อหันจะไปแตกแยกกันนะท่านก็แล้วแต่ถ้าไผ่เคยหันแล้วก็อนุโมทนาถ้าไผ่ไม่เคยหันตุ๊เจ้าแม่ริมเอามาฮื้อดู จริงหรือเทศตุ๊ลุงหมู
ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่า ถ้าความเป็นเอกราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใด ชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้น สยามิน จากหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ประเทศไทย ต้องเผชิญภัยคุกคามจากชาติมหาอำนาจตะวันตก และต้องยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่ คือเอกราชของชาติไว้ การเสียดินแดนในสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ทุกยากป่าเถื่อนเทในโรงงาน สร้างสรรค์ไทยไม่ท้อทน คนไทยพลาดหยาดเหงื่อไหลในแดนดินจน ต้องดิ้นรนทนลำบากเลี้ยงคนไทย รัก ชาติรัก ถิ่น รัก ในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย รัก ชาติรัก ถิ่น รัก ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยืนยง เรา ทุกคนเปี่ยมความหวังพลังประชา สร้างสรรค์มาให้ทุกคน เรารักชาติ ต้ององค์รักพลังปวงชน ค่าของคนคือทำการสรรสร้างไทย งานแสนหนักไม่ยากแม้เรารวมใจกัน สร้างสรรค์ไทยสู่สากล เรารักชาติผู้รักษารักประชาชน อยู่ด้วยตนเป็นตัวตนของคนไทย รัก ชาติรัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย รัก ชาติรัก ถิ่น รักในดินเป็นของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้ยิ่งยง รัก ชาติรัก ถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสานยังให้เห็นความเป็นไทย รัก ชาติรัก ถิ่น รักในดินเป็นของไทย จงร่วมใจ สร้างชาติไทยให้
มันจะถูกจะผิดตุ๊ลุงบ่ฮู้นะตุ๊ลุงก็เอา มาจากทหาร แล้วก็ตุ๊ลุงมาหันภาพที่กำลังแตกออกเนี่ยนึกถึงความนึกถึงว่า บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปลูกบ้านคุ้มเรือนสร้างเหย้าเสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา